เมื่อพูดถึงพระเอกสายโหดหนึ่งชื่อที่ทุกคนคิดถึงจะต้องมีคนนี้อย่างแน่นอน นั่นก็คืออู๋เหล่ยที่เล่นคู่กับจ้าวลู่ซือในบทหลิงปู้อีจากซีรีส์โรแมนติกย้อนยุค ดาราจักรรักลำนำใจ หลิงปู้อีโอรสบุญธรรมของฮ่องเต้ สายเลือดฝ่ายชายที่เหลือรอดเพียงคนเดียวของตระกูลฮั่ว ตระกูลนักรบที่ยิ่งใหญ่ แม้สถานะในปัจจุบันจะสูงส่ง แต่จิตใจกลับไม่สงบสุข คุกรุ่นไปด้วยเพลิงแค้นของตระกูลที่รอวันชำระ บุคลิกมีความหล่อ เท่ และ dark ในแบบหมาป่าเดียวดาย ไม่เคยชายตามองหญิงใดค่ะ แต่กลับมาต้องใจเฉิงเส้าซาง บุตรีนายทหารที่เพิ่งได้รับการอวยยศ สาวน้อยผู้เฉลียวฉลาด แต่ขาดการอบรม ดื้อรั้นเอาแต่ใจ รักการช่างและการกินเป็นที่สุด นางเปรียบเสมือนแสงสว่างเรืองรอง ท่ามกลางชีวิตมนๆของเขา แม้ทุกคนนะคะจะลงความเห็นว่านางไม่คู่ควรกับเขาสักนิด แต่เขาก็ไม่สนใจ ขอองค์ฮ่องเต้พระราชทานสมรส พร้อมลั่นวาจาว่า หากไม่ใช่นาง ชีวิตนี้จะไม่ขอแต่งกับผู้ใด ทำเอานางอิจฉานะคะ ถึงกับเป็นลม ได้ใจทั้งนางเอกและยายไปเต็มๆเลยจ้า มีวีรกรรมเด็ดๆ พิสูจน์รักแท้อยู่หลายคราว นางเอกเดือดร้อนอยู่ที่ไหน พอตามไปช่วยทันเวลาตลอด ที่ยายประทับใจสุดๆ ก็ตอนควบม้าไปช่วยนางเอกที่โดนโจรกบฏล้อม ทั้งที่ตัวเองได้รับบาดเจ็บนะคะ ช่วยเสร็จก็ยังอ้อยอิงไม่อยากจากไป ยอมเป็นหนูลองยาให้นางเอกรักษา โชว์กล้ามแน่นๆ ให้คนดูกรี๊ดไปแปดตลบค่ะ ที่สำคัญแม้จะมีสถานะที่เหนือกว่านางเอก แต่เขาก็ให้เกียรติและปกป้องเกียรตินางเอกเสมอ ใครมารังแกหรือพูดจาหมิ่นนางเนี่ย พ่อพร้อมฟาดไม่ยั้งค่ะ อย่างนี้จะไม่ให้รักยังไงไหวล่ะคะ เรื่องนี้รับชมกันได้ที่ วี ที วี ค่ะ